สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูขึ้นฉ่ายนะครับ ปลูกในระบบไฮโดรโปนิก หรือระบบน้ำนะครับ ปลูกในน้ำ นี้เป็นระบบแบบรางนะครับ หรือจะรากจุ่ม อันนี้อายุ 60 วันแล้วนะครับ เก็บขายได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บกันสักต้นดูนะครับ ครับ รากขาวเลยนะครับ ถ้าเวลาเราเก็บขายเนี่ย เราก็ต้องมาเด็ดพวกกิ่งเล็กๆเนี่ยออกนะครับ ไรมันนะครับ เป็นลูกต้นเล็กๆ ครับ เก็บใบเล็กๆออก ต้นเล็กๆนะเก็บออกเลยนะครับ แต่ถ้าปลูกจำนวนน้อยต้นต่อหนึ่งกอเนี่ย มันก็จะเก็บออกน้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาแต่งรากนะครับ ปกติเขาจะตัดรากออก หรือใช้กรรไกรนะครับ ครับ เราก็ได้แล้วหนึ่งกอ ครับ เดี๋ยวเราก็แพ็คเป็นโลนะครับ ใส่ถุงใส่ถุงส่งตามร้านค้านะครับ ครับ